อาคารที่เหมือนกับโรงเรียนเก่าแห่งนี้นะคะ เป็นที่จัดแสดงของต่างๆในสมัยโชวะค่ะ
เราเข้าไปในโรงเรียนกันลูก เข้าไปในโรงเรียน ยามาบิโกะกักโค
อันนี้คือรถสามล้อเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะจำลองร้านขายมอเตอร์ไซค์สมัยโชวะนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านคุณซูซูกินะคะ ภายในบ้านดูอบอุ่นเหมือนมีคนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆเลยนะคะ ในห้องครัวสมัยนั้นมีตู้เย็นแล้วนะคะ อันนี้ยี่ห้อฮิตาชิค่ะ
เลโอ หนูเข้าโอฟูโรแบบนี้ไหม ทำไมอ่ะ มันบอกว่าดูมันเล็กนี่นะ
あ、ねえ、ねえ、ママ、リナ入った。
ทีวีสีขาวดำ เหมือนสมัยเด็กๆเราก็ยังพอทัน
ママ、ってトイレ。
ทอยเลทครับ
トイレどうやって
ทอยเลทสมัยก่อน
なんで新聞でやるの？
ก็เอาเอากระดาษชำเอ้ยกระดาษหนังสือพิมพ์ไว้เช็ดไง
ห้องนี้คือห้องของเด็กๆสมัยนั้นนะคะ ขึ้นมาที่ชั้นสองจะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะ เริ่มกันที่ร้านขนมเลยค่ะ และนี่คือร้านขายแผ่นเสียงนะคะ ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามีทีวี ไมโครเวฟ หม้อข้าว แล้วก็มีเครื่องเสียงค่ะ เด็กๆเห็นสแตนถ่ายรูปไม่ได้เลยนะคะ ชอบเข้าไปถ่ายรูปค่ะ คาเฟ่ก็ดูน่ารักนะคะ น่าเข้าไปนั่งดื่มอะไรร้อนๆค่ะ
ทำไมอะคะ ทำไมอยากได้
เห็นกล้องถ่ายรูปยุคนี้แล้วก็นึกถึงกล้องฟิล์มสมัยที่เราเป็นเด็กๆกันนะคะ ตรงนี้เป็นร้านขายยากิโทริก็คือไก่เสียบไม้ย่างนะคะ แต่เข้าไม่ได้ค่ะ
ร้าน snack อะลูก
มีห้องโถงสำหรับจัดแสดงนิทรรศการต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นจัดแสดงรูปถ่ายที่ประกวดชนะค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วไปดูโซนอื่นกันนะคะ ที่สวนนี้กว้างมากเลยนะคะ เดินเล่นกันได้ทั้งวันเลยค่ะ เด็กๆบอกเดินขึ้นเนินเหนื่อยนะคะ ขอนั่งพักชมวิวสักครู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน